อ่าอยากให้เห็นนะครับ คราวนี้สังเกตตารางเนี่ย ถ้าของเก่าเนี่ยครับ เราจะแยกเป็น สอง ตารางคือ order กับ
อืม
order line ก็คือ order อะไรบ้างใน
อ๋อใช่
order นั้นมี item ย่อยอะไรบ้างแต่พอมาเป็นตัว
อืม
data warehouse สังเกตเราจะเป็น fact order อันเดียวแล้ว
โอเค
แปลว่าข้อมูลการขายจะรวมอยู่แต่ละในตารางตารางเดียวครับ
อืม
แล้วก็สังเกตอีกอย่างหนึ่งคือเราจะมีตัวของ date dimension มาเลย ไม่ต้องเขียนฮะ
ไม่ต้องทำละ
ผม
อ๋ออันนี้อันนี้อาจารย์ภัค
ใช่
เตรียมไว้ให้ครับ
พงศ์เตรียมให้เรียบร้อยโอ
ทำให้ครับ
เตรียม
อ่า
เคดังนั้นแปลว่าใครอยากจะหยิบก็หยิบได้
ให้หมดเลย
ใช่ครับ
เลย
อ่า
center เลยไม่ต้องสร้างตลอดเวลาโอ้ยเยี่ยม
ครับ อ่าใช่ฮะ
คราวนี้เดี๋ยวผมอยากได้ report ที่เร็วกว่านี้ถ้าทำจริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
แบบนี้ work ไหม
อ่า แบบนี้อย่างหนึ่งก็คือพอมันเก็บเป็น relational database เนี่ยคือตารางมันก็จะเยอะข้อข้อมูลก็จะยัง
มีข้อจำกัดไหม เวลามอง
เยอะเวลามองใช่ตารางมันจะเยอะครับ
เฮ้ยยอดขายอยู่นี่ ไอ้ลูกค้าอยู่ตรงไหนวะอะไรเงี้ยนะ
อ่าใช่ใช่ครับใช่
ใช่ไหมครับมันมันก็จะหาข้อมูลยากด้วยแล้วก็ถ้าแง่ของ
ใช่
database ก็ถ้ามีการจอยข้อมูลเยอะๆ
ครับ ครับ
ทุกการจอยก็แน่นอนเกิด costing เกิดการประมวลผลเนาะ
ครับ
นะครับอยากได้
อีกอย่างหนึ่งเมื่อกี้นี่สังเกตว่าทุกทุก
อืม
scenario เลยผมต้องเขียน dim date เอง
อ๋อโอเคใช่
เห็นไหม อ่าครับ
ถ้ามีหลาย report ก็
ครับ
อาจจะต้องแบบเฮ้ยสร้าง
อ่า
dim date ตลอดเวลา
ใช่ใช่
นะครับเอาแบบพร้อมใช้ได้ป่ะ
ครับ
โอเคดังนั้น
วิธีที่เร็วกว่านี้
อ่ะมีมุกไหนบ้างอาจารย์อาจารย์
อ่า ครับแต่คราวนี้
ตุ้มให้ผมหน่อยได้ไหม
อ่า แต่คราวนี้เราต้องมี expert
Ex Ex expert นะโอเค
มากกว่า อ่าเฉพาะมากกว่านี้อีกนะครับเราเราได้เชิญมาแล้วฮะ
โอเค อ่าเราได้เชิญมาแล้วฮะโอเคเสียงปรบมือต้อนรับนะครับอาจารย์ภัคพงศ์นะครับกิตวัฒน์นะครับโอเค
อ่า นะครับ ได้เชิญมาแล้ว
Instructor ด้าน SQL Server ของเราเชิญขึ้นแท่นครับโอเคเสียงปรบมือครับ
สวัสดีครับ
เอฟเฟกต์ประมาณนี้นะฮะอาจารย์พี่เอกแนะนำตัวเองนิดนึงครับว่าตอนนี้
โอเคครับก็
ดูคอร์สไหนบ้าง
ตัวผมชื่อภัคพงศ์กิตวัฒน์นะครับ ก็รับผิดชอบคลาสที่เป็น อ่า SQL Server ทั้งหมดเลยในสถาบัน nine Expert นะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็น คลาส Query นะครับ โดยใช้ SQL Server นะครับ Query บนบนตัว SQL Server นะฮะ คลาสเกี่ยวข้องกับการแอดมินก็แยกเป็นคอร์สย่อยๆนะฮะเอาเป็นว่าเป็น track เกี่ยวกับแอดมินนะฮะ แล้วก็เป็น track ที่เกี่ยวข้องกับในส่วนของ Business Intelligence เองนี่แหละนะครับ คือตัว SQL Server เองเนี่ย นอกเหนือจากการที่มันเป็น Database Engine นะครับ ในการขับเคลื่อน Relational Database เดี๋ยวนี้ไม่ไม่ใช่แค่ขับเคลื่อน Relational Database นะครับ มันเริ่มกลายเป็น No SQL มากขึ้นนะครับ คอลัมน์หน้า database นะฮะก็สามารถถูกขับเคลื่อนโดย SQL Server ได้นะครับ
โอเค
ตัวกราฟนะครับ database ชนิดกราฟก็สามารถทำไมครับขับเคลื่อนโดยนะครับ SQL Server ได้นะครับเพียงแต่ว่าเขาก็มีเจ้าตลาดของเขาอยู่นะครับใครใครก็แล้วแต่นะครับพูดถึง SQL Server ก็ก็นึกถึงว่ามันมันคือ Relational Database นะครับประมาณนั้นนะฮะ
ครับ
โอเค
อ่า มีคุณเอ่อ
คราวนี้
วสันต์คอมเมนต์มาว่าอะไร
ในส่วนของงาน Business Intelligence เนี่ยนะครับไอ้ทำไมคนทั่วไป
อ่า ก็ไปว่าเอสแอล
ถึงอ่าน SQL แต่ว่าคนที่ใช้จริงๆเรียกว่า
ใช่ป่ะ
SQL จริงๆมันเขียนตัวย่อมันคนละอันกันนะครับนะครับเอาอันไหนมาก่อนนะครับจริงๆอดีตชาติเนี่ยคำว่า
ว่า
SQL เนี่ยมาก่อนนะครับและ SQL มาทีหลังนะครับคือ
อืม
SQL เนี่ยมันย่อมาจาก Structure นะครับ English นะครับ Query นะครับ Language ครับมันเป็นภาษาสอบถามที่นะครับออกแบบมาให้ใกล้กับภาษาอังกฤษอ่านแล้วทำไมครับเข้าใจเป็นเป็นภาษาอังกฤษนะครับ
คน อ่านิดนึง
อืม ให้ใกล้เคียงภาษาอังกฤษมากที่สุดคิดว่าตกลงแล้วอ่ะตัวย่อที่เป็น SQL อ่ะมันเหลือแค่ไหนครับ
อ่ะ
มันคือตัดคำว่า English ออกแค่นั้นเองครับ
เน็ตโอเกือบเกือบ เกือบ เกือบ โอเค อ่า structure query
ไม่ใช่ statement ครับ structure นี่แหละครับ
อ่ะคุณหมูน้อย ครับ
เพราะฉะนั้นมันไม่ได้เป็นหมายความว่าคนที่เป็นมืออาชีพแล้วแล้วเรียกว่า SQL ส่วนคนที่เป็นมือใหม่เรียกว่า SQL ไม่ใช่นะครับต้องบอกว่ามันคือคนโบราณครับที่เรียกว่า SQL ครับ
โอเคครับ SQL ครับโอเค
คนโบราณ
อะไร
นะครับส่วนคนสมัยใหม่เนี่ยก็เรียกมันว่า SQL ครับ
อ๋อเอสคิว
ต้องเป็นคนโบราณอายุสักสี่สิบ
แอล
เนี่ยผม SQL แล้ว
อัพอะครับ นะครับ
นับจากนี้เป็นต้นไปเรา
อ่าฮะ
ผมไม่เคยได้ยินคำว่า
จะเรียกว่า SQL
SQL เลยครับ
อ่าฮะก็จะเรียกว่า SQL กันนะครับอย่างที่อาจารย์เอกพงษ์ธรนะครับใช้งานอยู่นะครับคือเอา Power BI เนี่ยต่อไปที่ตัว SQL Server ต่อไปที่ SQL Server ไปในฐานข้อมูลที่มันเป็น Relational Database นะครับคือฐานข้อมูลที่เป็น Relational Database เนี่ยนะฮะหรือว่า Relational Model เนี่ยเจตนาของ Relational Model อ่ะถูกออกแบบมาเพื่อทำให้ความซ้ำซ้อนของข้อมูลมันมันลดลงแล้วก็ไม่เกิดนะครับความผิดพลาดในการปรับปรุงข้อมูลนะครับคือเวลาเรา insert update delete แล้วเนี่ยจะต้องไม่มีความผิดพลาดเกิดขึ้นนะครับอันนี้คือหัวใจสำคัญของ relational database นะฮะแต่นะครับการที่ทำตามหลักการนะครับตรงนี้รายการดีไซน์ตัว relational database เนี่ยเขาเรียกหลักการนี้ว่า normalization เนี่ยมันจะเป็นการแยกตารางออกเป็นตารางย่อยๆนะครับยิ่งมี normal form สูงๆนะครับ normal form มีหลายระดับนะครับยิ่งระดับสูงมากเท่าไหร่ตารางยิ่งแยกย่อยกันมากเท่านั้นนะครับ เวลาดึงไปออกเป็น report เนี่ยสมัยโบราณเนี่ยที่เมื่อกี้มีคนถามเกี่ยวกับวิวอะครับ
อืมอืมอืม
นะครับ เรามักจะสร้างวิวเพื่อให้มันไปเหมาะสมกับ
เดี๋ยว นั้น
report ที่จะออก โอเคไหมฮะ ส่วนใหญ่แล้วอะ report อะเราไม่ได้ดูส่วน Data ที่เป็น Data ดิบหรอกเรามักจะดูผลรวมผลรวมดูในลักษณะที่เป็นกราฟอย่างเช่นยอดขายรายปีก็รวมทำไมครับยอดขายรายวันเนี่ยมาให้กลายเป็นรายปีซะ นะฮะนั่นแสดงว่าจริงๆอ่ะสิ่งที่ต้องทำก็คือต้องจอยตารางถูกไหมครับถ้าใครเคยใช้ฐานข้อมูลที่เป็น
โอเค
relational database ต้องจอยตาราง จอยตารางแล้วพอหรือยังมันได้เป็นกราฟแท่งอ่ารายปีหรือยัง ยัง ต้องไปนั่งหาผลรวมอีกหรือทำการ group by โอเคไหมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย view อ่ะที่เราจะสร้างก็คือใน view ก็ประกอบด้วยคำสั่งในการที่จะจอยตารางพร้อมกับคำสั่ง group by เพื่อหาผลรวม สำหรับหนึ่ง report นะครับสำหรับหนึ่ง report สมมุติเราดึงเอาเราดึงเอาอันนี้ไปสร้างเป็น Power BI หนึ่งหน้า
โอเค
สมมุติเราไปสร้างอีกหนึ่งหน้าเป็นเรื่องอื่นอีกเมื่อกี้เป็นงานงาน order สมมุติเป็นงานงาน stock
ครับ
เป็นงาน inventory ก็ต้องสร้าง
ครับ
view ขึ้นมาอีกใน view นั้นก็เป็นการจอยตารางอีกแล้วก็ group by อีกแล้วถึงเอา ไปโชว์บนหน้า inventory อย่างนี้เป็นต้นนะครับ overhead มันสูงมากเลยนะครับในการจอยตารางเป็นล้านล้าน record เนี่ยนะครับเข้าด้วยกันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ยังต้องไปหาผลรวมบนตารางนับล้าน record เนี่ย นะครับ
ครับ
มันมันค่อนข้างช้า นะฮะ คราวนี้เราจะทำยังไงดี ทางเดินที่จะมาสู่สิ่งที่เรียกว่า Data Model เมื่อกี้อาจารย์เอกพงษ์ธรเอ่ยนะครับกับอาจารย์ชลัยเวชนะครับก็พูดถึง Data Model เป็นระยะระยะอยู่แล้วนะครับ ต้นทางที่ว่านี้ นะครับอาจจะเป็นอะไรก็ได้นะครับอย่างที่เราทำกันมาแล้วเมื่อกี้นี้เป็น Excel เป็น ซี เอส วี ไฟล์ นะครับเป็นเว็บเพจเป็นเอกสาร เอ็กซ์ เอ็ม แอล เอกสาร JSON หรือแม้กระทั่ง Relational Database นะครับ แต่ พวกนี้ทั้งหลายทั้งแหล่เหล่านี้มันยังไม่อยู่ในรูปแบบพร้อมใช้ นะครับ
อืมครับ
เรามีแนวทาง เรามีแนวทางนะครับ ที่เขาเรียกว่าการสร้างสิ่งที่เรียกว่า Data Warehouse นะครับ Data Warehouse เนี่ยหรือ Dimensional Model เนี่ยมันเกิดประมาณปีคำว่า Data Warehouse จริงๆเกิดมาห้าสิบกว่าปีแล้วประมาณประมาณช่วงกลางๆยุคเจ็ดสิบนะครับแต่มันไม่บูม มันมาบูมเอาหลังปีหนึ่งเก้าเก้าหกนะครับเพราะว่าในปีหนึ่งเก้าเก้าหกเนี่ยมันมีคนคนหนึ่งนะครับคิดโมเดลที่ชื่อว่า Dimensional Model นะครับขึ้นมานะฮะคนคนนี้คือ Ralph Kimball นะครับ อ่า Dimensional Model เนี่ยมันเป็นโครงสร้างที่มันเกิดการ denormalization denormalization ก็คือก็คือรวมตารางกลับเข้ามาเมื่อกี้จำได้ไหมครับว่า กรณีที่เราเกาะไปที่ต้นทางเราต้องรวมตาราง นะครับแต่อันเนี้ยเขารวมมาเลย
อืม
เขารวมมาเลย มันจะเป็นส่วนผสมนะครับ มันจะไม่ถึงกับขนาดรวมหมดนะครับ มันจะเป็นส่วนผสมกึ่งกึ่งทั้ง denormalization และ normalization ผสมกัน โอเคนะครับ
อืม
อ่า แสดงว่าจริงๆ เราต้องแปลง Data ครับ ไม่ว่า Data จะอยู่ในรูปแบบไหน
ครับ
รวมทั้ง Relational Database ด้วย ให้กลายเป็น Dimensional Model ก่อน
โอเค
ให้กลายเป็น Dimensional Model ก่อน เครื่องไม้เครื่องมือนะครับ ตรงนี้นะฮะ ที่เขาเรียกว่าการ etl เนี่ย etl ย่อมาจาก
โอเค
Extract Transform Load มันก็เกิดมาพร้อมๆ กับคำว่า Data Warehouse นี่แหละ นะฮะ กลไกนี้ก็คือการสกัดข้อมูลต้นทาง แล้วก็แปลง transform ก็คือการแปลง Data แล้วโหลดขึ้น Data Warehouse แล้วโหลดขึ้น Data Warehouse นะครับ
อี แอล
กลไก etl เนี่ยคุณจะใช้เครื่องมืออะไรก็ได้ครับ จะใช้ Store Procedure เขียนตั้งแต่ต้นจนจบเลย โดย Store Procedure นั้นก็ทำการดึง Data นู่นนี่นั่นมาประกอบร่าง แล้วกลายเป็น Dimensional Model ก็ได้นะครับ หรือจะไปพึ่งเครื่องไม้เครื่องมือนะครับ อย่าง SSIS ไม่รู้มีใครรู้จักบ้าง นะฮะเมื่อกี้ผมก็พูดอยู่พอดีเลยว่าใน
ย่อมาจากอะไรครับ SIS
tag tag หนึ่งที่เป็น SQL บี ไอ เนี่ย มันก็จะมีส่วนที่เรียกว่า SSIS หรือ SQL Server Integration Service มันเป็นเครื่องไม้เครื่องมือในการทำ
อืม
Data Transformation นะครับ สามารถอ่า แล้วเขาก็ออกแบบมาให้สามารถดึงไปสร้างเป็น Data Warehouse ได้ง่ายด้วย เพราะเขาออกแบบมาเพื่อเพื่อการดึงไปเป็น Data Warehouse โดยเฉพาะเลย มันคือการรวม Data มาครับ แต่หาผลรวมหรือยัง จำได้ไหมครับเมื่อกี้ตอนที่ผมเล่าถึงการสร้างวิวนะครับ มันมีทั้งการจอยตาราง แล้วก็หาผลรวม
อ่า
ถึงจะเอาไปสนับสนุนใน report ได้ ถูกไหมครับ แต่การที่เราได้ออกมาเป็น dimensional model เนี่ย มันยังไม่ได้หาผลรวมครับ เราจำเป็นที่จะต้องนะครับทำการคำนวณหาผลรวม แล้วไปเก็บไว้ใน storage อีก storage หนึ่ง
โอเค
นะครับ คำนวณนะครับ แล้วก็เอาไปเก็บไว้ในอีก storage หนึ่งนะครับ ถึงจะเรียกสิ่งนั้นว่า data model เป็น บี ไอ data model ไอ้ บี ไอ data model มันคือการคำนวณไว้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว นะครับ อ่า คราวนี้ engine ที่ใช้ขับเคลื่อนตัวนี้เนี่ย เดี๋ยวดูในสไลด์ถัดไปนะครับ นี่คือ dimensional model ที่ผมพูดถึงเมื่อกี้นี้
อืม
dimensional model อ่ะ เมื่อกี้ใคร สงสัยเรื่อง dim dim date นะครับคำว่า dim มันมาจากไหน จริงๆคำว่า dim มันคือ dimension นะครับ
อ่า
date dimension เนี่ยเป็น dimension ชนิดหนึ่ง นะครับ dimension เนี่ยมันจะลายล้อมข้อมูลใน fact อยู่ อันนี้เขาเรียกทำไมครับ การออกแบบแบบ star schema fact table จะอยู่ตรงกลาง นะครับ
อืม
fact table จะอยู่ตรงกลางนะครับ โดยใน fact table เนี่ยมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า measure คุ้นๆไหมครับคำว่า measure measure ก็คือส่วนที่เราจะคำนวณมัน
ครับ
โอเคนะฮะ measure เนี่ยจะถูกออกแบบว่าเฮ้ยต้องไปอยู่ใน fact นะ ต้องตบตบตบแล้วให้ไปอยู่ใน fact นะ ซึ่งจริงๆแล้วมันคือการดึงข้อมูลจากต้นทางแหละ แล้วมาตบตบให้ส่วนที่เป็น measure อยู่ใน fact
ครับ
ในขณะเดียวกันนะครับ ส่วนที่ใช้อธิบายข้อมูลใน fact หรือใช้หาผลรวมข้อมูลใน fact นะครับ ก็คือบรรดา dimension ที่รายล้อมอยู่อ่ะสมมติข้างล่างตรงกลางเนี่ยมันคือ
โอเค
order ถูกไหมฮะ และสมมติ order เนี่ยมันมี
อือฮึ
sale amount อยู่เป็นเป็นตัว measure นะครับ dim date ทำหน้าที่อะไร เป็นตัวบอกว่า เฮ้ย ผมจะหาผลรวมนะครับ ยอดขายรายปี โอเคไหมฮะ ยอดขายรายเดือน ยอดขายรายวันนะครับ เห็นไหมฮะว่า date เนี่ยทำหน้าที่หาผลรวมบนทำไมครับ amount ที่อยู่ใน fact นะครับ หรือเห็น dim ที่เป็น stock item ไหมครับ มันมี color กับ brand อยู่ ผมอยากจะรู้ว่าจริง ๆ แล้วยอดขายของสีแดงมียอดขายอะไรบ้าง ยอดขายของแบรนด์นะครับโตโยต้ามีใช่ไหมครับ ยอดขายเท่าไหร่บ้าง หรือจะดูว่าทำไมครับ City City เนี่ยเป็น Dimension City บอกว่าประเทศไทยเนี่ยมียอดขายเท่าไหร่นะครับ
อืม
เข้าใจใช่ไหมฮะ อันเนี้ยเราจะออกแบบในรูปนี้
โอเค
นะครับ
อ่ะขอ
จาก Relational Database ที่ซับซ้อนถ่ายมาเป็นอันนี้
เอ่อ
กลับมา Power BI ของเรา Power BI ของเราใช้ Data Model ยังไง ต้องอย่าสับสนนะครับ Data Model กับ Dimensional Model เมื่อกี้คนละอันกันนะครับ Dimensional Model เมื่อกี้คือ Data Warehouse โอเคนะฮะ คือตัว Data Warehouse ส่วน Data Model เนี่ยมันคือการหาผลรวม เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณ import ข้อมูล หรือคุณใช้ direct query ไปดึงข้อมูลมาจากต้นทางก็ตามเนี่ย มันจะดึงข้อมูลเข้ามาในตัวมัน แล้วจัดการคำนวณอัตโนมัติ ที่อาจารย์เอกพงษ์ธรพูดเมื่อกี้ครับว่ามันฉลาดเกินนะฮะคำว่ามันฉลาดเกินเพราะว่ามันจะหาผลรวมต่างๆ นานาไว้เสร็จเลย คุณจะเห็นว่ามันมีเครื่องหมาย sum อยู่ข้างหน้าทันทีเลย อันไหนที่มันทำไมครับ sum ได้มันจะ sum ไว้ก่อนเลยนะครับ นั่นแสดงว่าจริงๆเนี่ย Data Model หรือการคำนวณเนี่ยหาผลรวมเนี่ยอยู่ในส่วนของ Power BI แต่จริงๆแล้วเนี่ย Power BI ยังสามารถใช้ external data model ได้ external data model เนี่ยเราจะพึ่งพาสิ่งที่เรียกว่า analysis service เดี๋ยวนี้ analysis service เองเนี่ยอยู่ทั้งใน SQL Server และก็อยู่ในทั้งนะครับ Azure นะครับที่เป็น Cloud นะครับ Service ของ Microsoft นะฮะก็จะมีนะครับ analysis service ที่เป็น multi dimensional หรือ tabular data model นะครับ อันนี้ช่างช่างมันก่อนนะครับ ถือซะว่าจริงๆแล้วมันคือ analysis service analysis service เนี่ยทำหน้าที่หาผลรวมนะครับ เก็บเอาไว้ในตัวมันนะครับ เพราะฉะนั้นสรุปนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเอา Power BI เกาะที่ต้นทางอย่างที่อาจารย์เอกพงษ์ธรทำเมื่อกี้ทำได้ไหมทำได้ครับ แต่ขั้นตอนเวลาเรา etl data เพื่อให้มันได้ออกมาเป็น dimensional model เนี่ย ต้องทำโดยสิ่งที่เรียกว่า M expression หรือ M language หรือเราจะเรียกมันว่า Power Query อย่างที่อาจารย์เอกพงษ์ธรทำเมื่อกี้นะครับ จะใช้ Power Query ทำนะฮะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันจะสร้างตัว Data Model ของมันอัตโนมัติภายใต้ทำไมครับ ภายใต้ตัว Power BI เลย สังเกตได้ง่ายๆครับ เครื่องหมาย sum มันจะไปโผล่ทำไมครับ ข้างหน้า อะไรที่มันคิดว่าต้องหาผลรวม อันนั้นน่ะเขาเรียก implicit measure
อืม
ส่วนที่อาจารย์เอกพงศ์ธรสร้าง measure เพิ่มขึ้นมาเมื่อกี้นี้ครับเขาเรียก explicit measure มันคือทั้ง implicit หรือ explicit measure เองเนี่ยมันเป็นการสร้าง data อ่า data model ภายในตัว Power BI แสดงว่าอันนี้ครับ กลไกเนี้ยตัวไหนครับที่ใช้แทนที่นะครับ แทนที่ SSIS ครับ ใครที่ตอบทั้ง M expression ทั้ง Power Query มันก็คือถูกต้องนะครับ ส่วนนี้จะเข้ามา
ที่ผม
etl แทนตัว SSIS ครับ
อืม
วันนี้เก่งครับ
แต่ถ้าเรามาทางข้างบนนะครับ สกัดจากต้นทางโดย SSIS ได้เป็น Data Warehouse ได้เป็น Data Warehouse นะครับ แต่เราดันเอา Power BI อ่ะไปเกาะที่ตัว Data Warehouse แสดงว่าเราต้องทำทำไมครับ กลไก etl ไหมครับ แบบนี้ เราไม่ต้องทำเพราะว่าจริงๆ คือมัน etl เสร็จเรียบร้อยแล้วถูกไหมครับ
ใช่ครับ
มันก็เหลือแต่การคำนวณนะครับ Data Model ภายใน Power BI ถูกไหมฮะนะครับ ก็ใช้ Insight นะครับ Data Model เหมือนเดิม คราวนี้ครับ ถ้าเราไปต่อครับด้านบนนะครับ อันนี้เป็นด้านบนแทนนะฮะ ถ้าเราดึงข้อมูลจาก Data Warehouse นะครับ ไปคำนวณแล้วเก็บไว้ใน Analysis Service เก็บไว้ใน Analysis Service นะครับ แล้วเอา Power BI เนี่ยต่อไปที่ Analysis Service จะเกิดอะไรขึ้นครับ ก็แสดงว่าจริง ๆ แล้วเราไม่ต้องทำทั้ง etl และก็ไม่ต้องทำทั้ง Data Model ถูกไหมครับ อ่า เดี๋ยวเราจะทำตรงนี้ให้เป็น scenario นะครับ scenario แรกคือผมมี dimensional model อยู่แล้วนะครับผมมี dimensional model อยู่แล้ว
โอเค ก็อาจารย์เป็น Power บี ไอ แล้วกันนะเดี๋ยวอาจารย์พี่เอกเป็น
ใช่ครับ
expert ด้าน SQL เอ้ย SQL โอเคอ่ะเชิญครับมาเดี๋ยวเตรียมอะไรมาบ้าง
โอเคนะครับ
ผมจะทำหน้าที่เช็ค
อาจารย์
performance โอเคครับ
ตอนนี้ผมจะไปที่เครื่องผมครับ ตอนนี้เห็นเห็นหน้าตาผมแล้วเรียบร้อยใช่ไหมครับ
อาเห็นแล้วครับผม
คือตอนนี้เรามี
ครับ
database อยู่ สอง ตัวนะครับ ตัวที่อาจารย์เอกพงษ์พรต่อเมื่อกี้นี้คือ Wide World Importer ตัวบนนะครับ แต่ผมเนี่ยได้เตรียมตัว Wide World Importer ตัวล่างไว้นะครับ ได้เตรียมตัวนี้นะครับ Wide World Importer นะครับ จะสังเกตเห็นว่า Table เนี่ยมันอยู่ในลักษณะที่เป็น Dimension กับ Fact คราวนี้เนี่ยผมใช้เครื่องมือที่ชื่อว่า SSIS ในการดึง
โอ้โห
Data ไปเข้านะครับ
อาจารย์ดู
ไปเข้าตัว Dimensional Model อันนี้เราสร้างกลไกการ etl ไว้ก่อนแล้วนะครับ ถ้าใครสนใจเนี่ยกลไกการ etl นะครับ Data จาก Data ต้นทางไปเป็น Data Warehouse เนี่ยนะครับ เราก็มีหลักสูตร etl โดยเฉพาะเลยนะครับ
อ่าชื่อถ้าใครสนใจนะครับ
ครับ
etl SQL SSIS นะครับ โอเค อันเนี้ยก็จะได้เวิร์กช็อปกันไปนะครับ โอเคมี case study เจาะลึกกันไป
เจาะลึก อ่าครับ
เนี่ยข้างในก็จะดึง
อ๋อนี่สี่
Data ไปเข้านะครับ
กระบวนการเป็น flow อย่างนี้เลยอืมสำหรับเตรียม Data Warehouse โอเค
ครับผม
อ่าเรียบร้อยนะครับ
บางทีเรา เราเป็นฝั่ง
ตอนนี้
นิดนึง
Data มันไปเข้าตัว Data Warehouse เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าขอยกหน้าที่การต่อ Data Warehouse ให้กับอาจารย์เอกพงษ์ธรต่อเลยครับ
เอ๊ะเดี๋ยวเอ่อผมผมผมมีคำถามนิดนึงได้ไหมครับ
โอเค
ครับ
เอ่อ SSIS ผมสามารถดึงข้อมูลจาก Excel หลาย ๆ ไฟล์ ดึงจากหลาย ๆ แหล่งอะไรเงี้ยก็สามารถทำได้ใช่ไหมครับแหล่งข้อมูลได้เยอะไหมครับ
เหมือนกันเลยครับ เหมือนกันเลยครับทำได้หมดเลย สมมุติเนี่ยครับผม
อ่าผู้ถามว่า มีข้อมูล Excel จะเอาของ
new connection เนี่ย
S Q L Server
ว่ามันสามารถต่ออะไรไปได้บ้าง
ยังไง
ต่อได้เพียบเลยครับ
อ่าฮะแปลว่าเราสามารถจะใช้
โอ้
S S I S ได้ในการ connect ตัว
ไอเอสไอเอส
Excel เข้าไปใช้ ถูกไหมฮะ
โอเค
ใช่ครับ
อ่า
แล้วเราก็เอาตัวนี้มา replace M language หรือ Power Query ได้เลย
อ่ามี M ด้วย
อืม อืมฮึ
โอเค แต่ว่าเป็น M ที่อยู่ใน Enterprise Environment เนอะดังนั้นมันก็เรื่อง process อะไรเงี้ยมันก็จะเจ๋ง โอเคไหม report scenario
อ่ะคราวนี้เดี๋ยวจะต่อกับตัวของ Data Warehouse นะครับ
โอเค
โอเค อันเดี๋ยวขอสลับจอมาที่จอผม
มา scenario ของเรานะครับ มา ตอนนี้อยู่ที่สี่อ่า scenario ถัดมาเป็นเรื่องของการ connect เข้า data warehouse นะครับ โอเค อ่ามา เดี๋ยวมาลองดูกัน
โอเคนะครับ
ใครจบไลฟ์นี้ Power BI Report ต้องเร็ว ต้อง work โอเคนะ
อ่า คราวนี้ผมต่อกับตัวของเอ่อเดี๋ยวแบบเดิมคราวนี้เมื่อกี้นี้ผมต่อตัวบนเนาะ คราวนี้สังเกตนะผมต่อตัวที่เป็น
อืม
ดี ดับเบิลยู คือ Data Warehouse ตัวล่างนะครับ
เดี๋ยวนะอ่าที่เมื่อกี้อาจารย์พี่พี่เอกเตรียมให้เรา
อ่า ตัวนี้นะครับ โอเค อ่า แล้วผมก็เอาตัวของ Order นะครับ
อืม
แล้วผมก็ select อ่า สังเกตมันจะดูเรื่องของ
โอเค
relationship ให้เลย
อ๋อโอเค
นะครับ ที่สัมพันธ์เนี่ยผมสามารถจะคลิก order ปุ๊บ อ่า ได้ละนะครับ ตัวนี้นะครับ มาได้ครับ โอเค ผมก็ อ่า
ใครที่
หนึ่งเลือก direct query นะฮะอ่าพอเรารู้ว่า direct query มันเร็วกว่า
โอเคอ่าอันนี้
import อยู่แล้วนะครับ
อ่าในแง่ได้โครงมาอืม
อ่านะครับ คราวนี้ผม get data มาแล้วนะครับ คราวนี้ อ่า อยากให้เห็นนะครับ คราวนี้สังเกตตารางเนี่ย ถ้าของเก่าเนี่ยครับ เราจะแยกเป็นสองตาราง คือ order กับ
อืม
order line ก็คือ order อะไรบ้าง
อ๋อใช่
ใน order นั้นมี อ่า item ย่อยอะไรบ้าง แต่พอมาเป็นตัว
อืม
data warehouse สังเกตเราจะเป็น fact order อันเดียวแล้ว
โอเค
แปลว่าข้อมูลการขายจะรวมอยู่แต่ละในตารางตารางเดียวครับ
อืม
แล้วก็สังเกตอีกอย่างหนึ่งคือเราจะมีตัวของ date dimension มาเลย ไม่ต้องเขียนฮะ
ไม่ต้องทำละ
ผม
อ๋ออันนี้อันนี้อาจารย์ภัค
ใช่
เตรียมไว้ให้ครับ
พงศ์เตรียมให้เรียบร้อยโอ
ทำให้ครับ
เตรียม
อ่า
เคดังนั้นแปลว่าใครอยากจะหยิบก็หยิบได้
ให้หมดเลย
ใช่
เลย
ครับอ่า
center เลยไม่ต้องสร้างตลอดเวลาโอ้เยี่ยม
ครับ อ่าใช่ฮะอ่าแล้วเมื่อกี้ผมเขียนมาทำไมนานๆฮะไม่เข้าใจตัว
โอเค
มันต้องเตรียมหมดแล้วครับ
เองแล้วฮะ
dimension ที่รายล้อมคือต้องต้องคิดมาหมดแล้ว แล้วก็เอามารายล้อมมัน
ครับ อ่านะครับโอเคคราวนี้งั้นแปลว่าผมไม่ต้องทำอะไรเพิ่มละผมก็มาออกแต่คราวนี้ผมยังต้องอย่างเมื่อกี้ที่อาจารย์พระผมบอกนะครับอ่าอาจารย์เมฆบอกว่าเรายังต้องเขียนตัว
อืม
measure ภายในอยู่
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ถูกไหมอ่าเพราะฉะนั้นผมขออนุญาตมาเขียนนะครับโอเคคราวนี้อาจจะซ้ำนิดนึงคราวนี้ใครมีอะไรถามได้เพราะอันนี้มันจะเหมือนเดิมอ่านะครับ
ได้งั้นเดี๋ยวระหว่างระหว่างนี้นะครับอ่าก็เดี๋ยวผมชวนคุยนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมี
แป๊บเดียวนะครับ
scenario สุดท้ายให้ทุกคนเห็นอีกทีหนึ่งนะอ่าดังนั้น Service ของ SQL Server นะครับท่านใดเคยใช้ Integration Service แล้วในกดหนึ่งให้ผมนิดนึงครับท่านใดยังไม่เคยใช้กดศูนย์นะครับอ่าไหนลองในในในลองดูนิดนึงแล้วก็ท่านใดเคยใช้ Analysis Service ครับกดสามครับใครไม่เคยใช้กดสี่นะครับโอเคไหนขอขอดูท่านที่อยู่ในไลฟ์ของเรานะครับแล้วก็ย้ำเดี๋ยวในช่วงท้ายของเราอ่าหลายอ่าโอเคคุณบางท่านเคยใช้บางท่านไม่เคยใช้โอเคอยากอยากรู้นะว่าเป็นยังไงบ้างเคยใช้ Integration เคยทำ etl โดยใช้ Integration Service หรือไม่นะครับอ่าคุณมารีถามว่าเวอร์ชันฟรีสามารถเชื่อม Direct Query ได้หรือเปล่าเคยทำแล้วไม่ได้ไม่รู้สาเหตุเกิดจากอะไรอันนี้ใครตอบดีเนี่ยเวอร์ชันฟรีของของ
ได้ครับ
Power BI หรือว่าของ SQL ไม่แน่ใจ
อ่าต้องบอกฮะแต่
นะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะลองถามมานิดนึงก็ได้ครับ
ครับ แต่ถ้าเป็นของอันนี้ผมตอบให้คือ
Analysis หลายคนยังไม่เคยใช้โอเค
อ่าแต่ถ้าเป็น Power BI เนี่ยฟรีต่อได้นะครับ
ต่อได้ต่อได้ต่อได้อ่าถ้านั่นนะครับ
ต่อได้ฮะต่อได้ อ่าต่อได้ไม่ไม่มีอะไร
อ่าเยี่ยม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 อ่าหลายหลายคนโอ้โอเคคุณอ่าคงนภัสเคยใช้ทั้งสองส่วนเนาะโอเคเยี่ยมเลยครับอ่าอ่าคุณกันบ้านยังไม่เคยไม่ต้องเสียใจนะครับโอเคดูไลฟ์นี้แล้วเดี๋ยวอาจจะได้ feeling โอ้โหฉันอยากได้ report ไวๆ etl ด้วย SSIS ช่วยฉันได้แล้วก็ Data Model ซึ่งเดี๋ยวจะเป็น Scenario ถัดไปจะแบบ so cool มากๆนะครับเดี๋ยวติดตามชมนะครับอ่าแล้วเดี๋ยวก่อนจบไลฟ์เดี๋ยวจะมีคำถามแจกรางวัลใหญ่กันนะฮะแต่คนคนจะตอบคำถามได้นี่ต้องต้องดูไลฟ์มาตั้งแต่ต้นนะจะได้เปรียบเอางี้แล้วกันโอเคจะได้เปรียบโอเคตอนนี้อาจารย์เอกกำลังทำ
Measure นะครับทำ measure สังเกตอย่างเมื่อกี้ที่บอกว่า
measure
measure เคสนี้ต้องยังก็ทำเองอยู่นะครับอ่าทำเองอยู่
เพียงแต่ว่า dim date อาจารย์
อ่าแต่ dim date ไม่ต้องละ
ภัคพงศ์เตรียมให้โอเค
relationship มาหมดแล้วนะครับโอเคอ่ะ
มาหมดเลย แล้วก็มันก็จะหยิบของได้ง่ายขึ้นไหม
ใช่ครับ
อาจารย์เพราะว่ามันมันแบบโครงสร้างมันแบบพร้อมใช้อะโอเค
อ่ะคราวนี้ผมจะมา
เหมาะในการทำ report ขึ้นมา
แสดง
อีกระดับหนึ่ง นะดังดังนั้นอันนี้ผมผมแนะนำนะครับ ถ้าใครที่แบบต้องการแบบคอนเซปต์แบบชัดๆ แล้วได้ลองอะไรเงี้ยนะครับ โอเค มาแจมคลาสของอาจารย์พี่เอกได้นะครับ โอเค อ่ะ นี่คือในกลุ่มที่เป็น SQL Server โอ้โห ปีนี้แบบคอร์สอีลุงตุงนางมากมายนะ ผมผมขอ พี อาร์ ของผมนิดนึงได้ป่ะ ผมมีคอร์สใหม่ในกลุ่มเขาเรียก อาร์ พี เอ ครับ สองอัน Power Automate และก็ UiPath ใครสนใจทำงานแบบอัตโนมัติ อีเมลมาปุ๊บ extract ไฟล์ ระเบิดไฟล์ zip เอ่อแล้วก็อ่านค่าไฟล์ พี ดี เอฟ กรอกเข้าในระบบอัตโนมัติ อาร์ พี เอ ช่วยท่านได้ โอเค ดังนั้นเทรนด์แนวใหม่ก็ก็จะมีทรงนี้นะครับนะถ้าอย่างใน Power Platform ก็จะมี Power Automate นะครับอ่าโอเค อาจารย์พักอาอาจารย์เอกเป็นไงบ้างอ่ามีเสร็จแล้ว
อ่าครับโอเค เสร็จแล้วครับ
โอเค เดี๋ยวผมจะเช็ค performance
อ่าเดี๋ยวสักครู่ครับ
ผมจะเช็ค performance ใครมีคำถามอะไรแปะเข้ามาได้เลยนะครับรางวัลเรายังเดี๋ยวเรามีเสื้อของ SQL Server นะ อันนี้เสื้อนี้ได้อ่า Microsoft ให้มาเป็นรางวัลในในในงานนะ โอเค ก็เดี๋ยวเชิญชมนะครับ เดี๋ยวช่วงท้ายเดี๋ยวเรามีเล่นเกมกันเล่นเกม ถ้าให้ work ก็ทุกคนควรมี สอง อุปกรณ์นะครับ ถ้าใครดูที่คอมก็เดี๋ยวใช้มือถือ ใครดูด้วยแท็บเล็ตก็เดี๋ยวใช้มือถือในการเล่นเกมช่วงท้ายนะครับ แจกรางวัลใหญ่ ๆ เลยนะ วันนี้ผมไม่อยากผมอยากแจกของให้ครบอะโอเค
อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันฮะ
อ่ะไปเชิญครับ
โอเค เดี๋ยวเพิ่มขอเพิ่ม เพิ่มนิดหนึ่งอ่ะนะครับ
อืม
โอเค เดี๋ยวจะได้เห็นปี อ่ะ คราวนี้ขออนุญาตเซฟนะครับ
โอ้โหนี่ข้อมูลเยอะเลยนะอืม
ครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวของตัว
อันนี้เป็น Data Warehouse เลย
ของ Data Warehouse นะครับ
นะ แบบ Direct Query
ครับ
โอเค Data Warehouse ก็จะ
โอเค
Import หรือ Direct Query ตามสะดวกได้หมด
อ่ะ คราวนี้สังเกตตอนนี้ได้ผลเท่ากันนะครับแต่สังเกตว่าตรงนี้อย่างที่บอกนะครับ
ถ้าเข้าใจคอนเซปต์แล้วนะ อืม
เคสนี้จะง่ายคือเราไม่ต้องตั้ง dim date นะครับอ่า
อืมโอเคเพราะว่าเตรียม
dim date มีให้แล้วนะครับ เตรียมมาเรียบร้อยนะครับโอเค
แบบ work work เลยนะฮะ
นะครับ
อืม
อ่า
โอเค
คราวนี้
ไหนขอ ผมต้องจับเวลานะ
เอา refresh นะฮะ
ได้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  ก็ดีครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราอยากจะเช็ค
อ่า
performance กันนะครับ
โอเค
อ่ะ
อ่ะ ผมลอง refresh นะครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ เสร็จแล้วครับ
โอเค
กี่วิฮะ
สองวิกว่าๆก็เมื่อกี้สามวิไอ้นี่สองวิปลายๆนะครับโอเค
อ่านะครับ โอเค คราวนี้ผมมาดูขนาดไฟล์เหมือนเดิมครับ
ผมโหลดกัน
คราวนี้สังเกตว่าขนาดไฟล์นะครับ เจ็ดสิบ เค ขนาดไฟล์เล็กกว่าตัวของ เอ่อ SQL ที่เป็น Direct Query ด้วย
โอเค โอเค
นะฮะ
อืม
อ่าขนาดไฟล์เล็กลงนะครับ
เยี่ยมเลยครับ เดี๋ยวอาจารย์อ่าคำถามมีอะไรนะครับ
เอ่อ Power BI ทำงานกับข้อมูลขนาดหลักร้อยล้าน record ได้ไหม ก็ทำได้นะ แต่คราวนี้มันอยู่ที่ performance เครื่องแหละ
อืม ครับ
<laughs> ว่าจะไหวขนาดไหนนะฮะ อ่า
ดังนั้นถ้าถ้าใน หนึ่งร้อย ล้าน record นะครับ คือคืออันนี้ผมผมผมแนะนำเลยว่าอาจจะต้องมีการทำ Data Model หรือว่าจัดบริหารจัดการดีๆ
แยก อ่าฮะ ที่ดี
ไม่งั้นถ้าถ้าดึงมาไม่ดีนะครับ บางที report จะช้าเลย
ผมว่าเคสนี้จะต้องอย่างที่บอกเคสนี้เนี่ยในตัวของ Analysis Service หรือตัวของตัวนี้น่าจะมีประโยชน์มาช่วยได้เยอะแล้ว เพราะบางทีเราอาจจะมีการสรุปค่า
ใช่
เราไม่จำเป็นจะต้องมาดึง
ใช่
detail ร้อยล้านมาประมวลผลฮะ
ผมผมแชร์วันก่อนไป sit in class อาจารย์พี่เอกโอเค ข้อมูลแบบข้อมูลต้นทางมีเป็นล้าน record แต่ท้ายที่สุด เฮ้ย ใช้จริงๆเนี่ยบางทีมันเราต้องการแค่ข้อมูลรายเดือน ห้า ปีมันอาจจะแค่ หกสิบ row
อ่าครับ
ท้ายที่สุด Data เล็กและเบาและเร็ว
ครับ
ก็ได้ อันนี้เป็นเรื่องการบริหาร gain G A I N นะครับ
ครับ
อืม
โอเค อ่ะ อันนี้ในส่วนเรียบร้อยแล้วครับ ส่วนของ Data Warehouse นะครับ จะสังเกตว่า หนึ่ง คือง่ายขึ้น
โอเค
นะครับ ไม่ต้องสร้าง dim date ละ
อืมอืมอืม
นะครับ ตารางมาเฉพาะที่เราจะใช้เลย
โอเค
นะครับ ขนาดไฟล์เล็กลง refresh เร็วขึ้น
โอเค
อ่า นะครับ
ขึ้นไปอีกระดับหนึ่งสุดยอดโอเค
ขึ้นอีกระดับหนึ่งนะครับอ่ะ คราวนี้ อ่ะ กลับมาที่อาจารย์ อ่า อาจารย์ภคพงศ์ไหมฮะ
อาจารย์พักพงศ์มา
อ่างั้นอยากง่ายกว่านี้อีกทำยังไง สุดๆแล้วนะ
ขอแบบ เอาสุดๆกันนี้ เอาท่าจบเลย
อ่าสุดๆกว่านี้ อ่า ถ้าจบฮะ อันนี้จะเป็น